คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาทสามสองสองศูนย์ห้า วิชาการพูดต่อหน้าประชุมชน เรื่องการพูดแนะนำตัว สวัสดีครับ กระผมชื่อนายนครินทร์สุขทอง อายุ สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กระผมมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ สามหกแปด หมู่ สี่ ตำบลเครง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช กระผมมีพี่น้องด้วยกัน สาม คน พี่สาวคนโต จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา น้องสาวคนเล็ก กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดควนเคร็ง กระผมจบการศึกษาจากมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนชวดเคร่งธรรมวิทยา ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Benjama ราชูทิศ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในแผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น อุปนิสัยกับผมของกระผมนั่นก็คือ กระผมเป็นคนสนุกสนานเฮฮา เข้ากับเพื่อนได้ง่าย แต่ถ้ามีคนไม่รู้จักหรือว่าคนแปลกหน้ากับผมก็จะเป็นคนที่เงียบ ไม่ค่อยพูด โดยปกติแล้วกับผมจะไม่เป็นคนเข้าหาใครก่อนครับ กิจกรรมยามว่างของกระผมนั่นก็คือ เป็นคนที่ชอบดูทีวี เป็นคนที่ดูทีวีมากดูได้ทั้งวันโดยที่ไม่ติดต่อกับโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกโซเชียล ภาพยนตร์ที่ชอบก็คือไททานิกและแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ส่วนภาพยนตร์ไทยที่ชอบนั่นก็คือ แฟนฉัน วิชาที่กับผมชอบนั่นก็คือวิชาภาษาไทยกับวิชาภาษาอังกฤษ ถึงจะไม่ค่อยเก่งและไม่ค่อยถนัดนัก แต่ก็รู้สึกสนุกและมีความสุขที่เรียนครับ วิชาที่ไม่ชอบคือวิชาคณิตศาสตร์และวิชาประวัติศาสตร์ ความใฝ่ฝันในอนาคตของผมอยากเข้าศึกษาต่อในคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เหตุผลที่อยากเข้าคือกับผมอยากทำงานเป็นสจ๊วตหรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกับผมรู้สึกรักและชอบในงานแบบนี้ครับ แต่ถ้าในทางข้าราชการกับผมอยากเป็นคุณครูภาษา หรือว่าอยากเป็นติวเตอร์สอนพิเศษให้กับนักเรียนครับ และนี่ก็คือข้อมูลส่วนตัวส่วนหนึ่งของผมนะครับ วันนี้กับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ